สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อยู่กันที่สาขาใหญ่นะคะลูกค้าขามาอัปเดตสต็อกรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะคันนี้มีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวรถเป็นรถหรูนะคะสไตล์ผู้บริหารเลยเหมาะสำหรับ ลูกค้านะคะสไตล์ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่ สนใจนะคะในส่วนของตัวรถที่มีออปชันเยอะๆนะคะแล้วก็ภายในบอดี้กว้างๆนะคะก็แนะนำเป็นคันนี้เลยสำหรับตัว Toyota Camry นะคะคันนี้เป็นปี 2011 สีน้ำตาลนะคะราคาตั้งขายคันนี้ 339,000 บาท มาพร้อมเลขไมล์แค่ 150,000 เท่านั้นเองนะลูกค้าขาคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5-6,000 เท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับแบรนด์หลักของเราแบรนด์ Toyota นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถคันนี้กันก่อนเลยนะบอกเลยว่ารถคันนี้คือคุ้มนะคะคุ้มเลยเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่อยากจะผ่อนเบาๆสบายๆกระเป๋าในช่วงนี้นะคะคันนี้เป็นตัว 2.0 ตัว G นะคะกระจังด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยโฉมด้านหน้านะคะนี่ กระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะแน่นๆเลยค่ะ4ชั้นด้วยกันพร้อมกับตัวโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางเลขทะเบียนยอหญิงบอใบไม้
สำหรับดวง
672 ไฟนะคะและคันนี้จะได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์เป็นดวงไฟแบบลูกแก้วนะคะกลมๆแบบนี้เลยนะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมเดียวกันจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็ด้านล่างมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยกรอบไฟตัดหมอกสีดำนะคะแล้วก็รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุโครเมียมด้วยคันนี้ติดสเกิร์ตมาให้นะคะมีสเกิร์ตให้แล้วด้วยนะคะ ตัวล้อเป็นล้อแม็กจากโรงงานค่ะน็อต5รูนะคะยางที่ลูกค้าได้ไปเป็นยางมิชลิน สัปดาห์ยางเป็นสัปดาห์ที่ 22 ปี 2019 ตัวดอกยางเนี่ยก็ตามปีการใช้งานนะคะหากลูกค้ามีความประสงค์ขอเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้แต่ต้องบอกก่อนว่าเราก็จะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ แต่คุณภาพของยางนะคะ 80-90% กันเลยทีเดียวนะ 80% กันเลยทีเดียว ช่วงล่างนะคะหรือว่าจะเป็นพวกนี่ ซุ้มลงซุ้มล้อนะคะลูกค้าขาคันนี้ไม่มีปัญหาจุกจิกค่ะเป็นรถเดิมๆจากโรงงานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่รถจอดจมน้ำไม่ใช่รถน้ำท่วมมานะคะแล้วก็ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตีลังกานะคะคันนี้สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยถึงแม้จะเป็นปี 11 นะคะแต่เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะนี่ข้างๆติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวกระจกมองข้างคันนี้ค่ะได้เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดข้างกระจก คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็คิ้วกันสาดก็ติดตั้งมาให้พร้อมเลยตัวขอบกระจกตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะ ตรงขอบแบบนี้ มือเปิดนะคันนี้จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้ทั้งอัน เดี๋ยวดูภายในกันก่อนนะคะสำหรับภายในคันนี้เนี่ยจะคุมโทนสีเบจนะแผงประตูสีเบจแล้วก็มีตกแต่งนะเป็นสีเทาสีเมทัลลิกแล้วก็มือเปิดโครเมียมทั้งอัน ปุ่ม central lock อยู่ด้านขวามือแบบนี้ค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สีออกน้ำตาลนะลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆรายละเอียดโครงสร้างต่างๆบานพรมบังคับคือคันนี้ ลูกค้าจะได้นั่งนะคะได้ขับรถหรูแบบสไตล์ผู้บริหารเลยนะในการผ่อนอยู่ที่ 5-6 พันเท่านั้นนะแล้วก็รถเราเนี่ยมีการปรับสภาพให้เรียบร้อยดูน่าใช้เหมือนใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่มาเดิมๆแค่ปรับสภาพให้ดูสวยงามตัวเบาะนะคะลูกค้าค่ะเป็นเบาะปรับคู่ไฟฟ้านะตัวเบาะก็มีรูระบายอากาศเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะปุ่ม central lock ขออภัยค่ะเป็นตัวพวกปรับกระจกไฟฟ้านะคะก็จะมีให้ปรับตรงนี้เลย พวงมาลัยนะคะถึงแม้จะเป็นรถปี 11 แต่พวงมาลัยเขา คือ full มาแล้ว option นี่คือครบพร้อมมาแล้วนะคะมีปรับคือ รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มเสียงนะคะเปลี่ยน channel นะคะตรงนี้ได้เลยนะ อุปกรณ์เขาคือครบชุดมาแล้วแล้วก็พวงมาลัยก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราให้รถด้วยอีกระดับหนึ่งนะคะมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแบบนี้นี่สวยๆแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะรอยถลอกก็ไม่ได้เยอะมากนะคะการตามการใช้งานเนาะตามปีการใช้งานแต่ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย นะตัวบริเวณคอนโซลนะคันนี้ได้เป็นสีเทา เครื่องเสียงนะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นจอ DVD แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็น Dual Air เป็นแบบออโต้ มีม่านนะคะนี่กดตรงนี้เป็นม่านบังแดดด้านหลังนะคะแล้วก็ เขาจะมีอุปกรณ์คือฝาปิดอุปกรณ์ ทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่ชำรุดไม่แตกหักนะคะ อันนี้ก็ช่องเชื่อมต่อ AUX นะคะแล้วก็สายชาร์จ 120 โวลต์เกียร์ก็ออโต้ขั้นบันได ถือว่า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะคะคันนี้ ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนกับราคานี้นะคะคุณภาพนี่คือคับล้นราคามากๆเลยนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหลังนะคะเบาะหลังสีเบจเช่นกันลักษณะตัวเบาะนะคะก็จะมีที่พักแขนนะคะตรงนี้ให้ที่พักแขนเขาก็มีที่วางแก้วน้ำพร้อมกับตกแต่งลวดลายไม้แบบนี้ด้วยเช่นกันมีช่องสำหรับเอื้อมไปหยิบของด้านหลังนะคะหยิบสัมภาระด้านหลังได้มีแอร์แยกมาตรงนี้ให้ด้วยนะคะโหเนี่ยแหละข้อดีของรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะแล้วด้วย body ที่ค่อนข้างที่จะกว้างผู้หลักผู้ใหญ่นั่งบอกเลยว่าสบายตลอดทางแล้วรถนี่คือขับไปได้ยาวๆไม่ต้องพักรถกันเลยนะนี่ สวยๆ มาดูต่อด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นคร่าวๆเลยมองจากข้างนอกนะคะ ติดเซ็นเซอร์ให้แล้ว 2 จุดนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วฝากระโปรงเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นตัวโครเมียมนะมาทั้งอันแบบนี้ ตัวอักษรเขา Camry นะคะ 2.0 ตัว G นี่คืออยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหาย ติดตั้งตัวสปอยเลอร์มาให้ด้วย แล้วก็ตัวดวงไฟนะคะ เป็นดวงไฟแบบ LED แล้วก็ไฟทับทิมนี่ก็คือมีมาให้ 1 คู่ครบพร้อมเลย เดี๋ยวดูช่องเก็บสัมภาระนะคะ คันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2011 แต่บอกเลยว่าท้ายเดิม ฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าขา นี่ ช่องสำหรับเก็บสัมภาระนะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะ และอันนี้ก็จะเป็นช่องเมื่อสักครู่นี้ที่หนูเล็กชี้ให้ดูนะคะ ว่าเขาสามารถเปิดช่องแล้วก็เอื้อมมาหยิบของตรงสัมภาระด้านท้ายได้ อุปกรณ์นะคะ การช่วยเหลือพวกยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้นะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ เดี๋ยวจะมีการใส่ให้ครบพร้อมนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือครบพร้อมไม่ต้องห่วงเลย นี่ อันนี้จะเป็นสภาพในส่วนของ ด้านท้ายรถนั่นเอง หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถตัวเองนะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 นะ เบอร์นี้นัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันได้ ตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยรองรับน้ำมันนะคะ ได้ถึงโซฮอล์95 นะคะหรือ E20 ก็รองรับได้นะ ปี 11 ก็จริงแต่โอ้โห คุ้มสุดๆไปเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องขนาด 2,000 ซีซีนะคะ แรงม้าเขาอยู่ที่ 147 แรงม้านะ เป็นเครื่อง VVTi 16V แบบนี้นะคะ เครื่องนี่ก็คือเครื่องเดิมนะ ฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด เพราะว่าคันนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เพิ่งจะมีการขับมาจอด แล้วก็เอามารีวิวตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงคันนี้ก็เป็นแบบโช้คนะ เป็นแบบโช้คและสำหรับรถหรูแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ ตัวแผ่นกันความร้อนก็ยังไม่ชำรุดยังใช้งานได้อีกยาว นี่ พวกของเหลวนะคะ น้ำกงน้ำกลั่นนะ น้ำมันเครื่องนะคะ ทาง บริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือว่าทางเซลล์เนี่ยมีการดูแล ตรวจสอบคุณภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แน่นอนนะคะ ภาษีพรบต่อให้นะคะ ในส่วนของตัวรถดูแลรายละเอียด เก็บรายละเอียดทุกอย่างเก็บให้ บอกเลยซื้อรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ คุ้มแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ คุ้มแน่นอน คานงคันหน้านะคะ ก็มาเดิมๆจากโรงงานเขาเลย ขออนุญาตสรุปรายละเอียดคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Camry รถหรูนะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ปี 2011 สีน้ำตาล คันนี้ราคาขาย 339,000 ผ่อนนะ ถ้าลูกค้าผ่อน 72 งวดจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ 6,000 เท่านั้น หรือลากไป 4 งวดเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 5,000 กว่า คันนี้เลขไมล์150,000ค่ะ150,000เท่านั้นนะรถประมาณ 11 ปี ถือว่าขับไม่ได้มากนะคะ แล้วก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลย ย้ำว่าทุกอาชีพเลย ขอแค่อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มา ให้ตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ ไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้ ติดแบ็คลิสต์ล่าช้าโทรมาปรึกษาการสอบถามรายละเอียดกันได้ อยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้าน มีบริการรถสไลด์ส่งรถให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อจองเข้ามาด่วนคันนี้ปี 2011 มีคันเดียวเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้นิดนึงนะคะ มีรถอัปเดตให้ชมทุกๆวันเลยนะเผื่อจะมีคันไหนที่ถูกใจนะคะ ก็สามารถ walk in มาดูได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามา สอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ